สวัสดีค่ะ สวัสดีบ่ายๆวันอาทิตย์นะคะ ห้า พฤศจิกายนค่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อุณหภูมิวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า องศานะคะ มาสำรวจป่าเห็ดกันค่ะ ก่อนหน้านี้หิมะก็ตกลงมาอย่างหนักนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ละลายเกือบหมดค่ะ เนื่องจากว่าหลังจากที่หิมะลงมาชุดใหญ่เสร็จอุณหภูมิก็เป็นบวกมาตลอดนะคะ อันนี้เห็ดปีกนกค่ะ Fjälllig tagsvamp เดี๋ยวเราจะมาดูใต้เห็ดว่าหน้าตาเป็นไงนะ หลังจากที่ เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้าง หลายรอบนะ โอ้โห แน่นมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดปีกนก ภาษาสวีเดนเขาก็จะเรียกกันว่า Fjällig tagsvamp มันเป็นเห็ดหนามชนิดหนึ่งนั่นเอง นี่นะ แก่แล้วนะคะ อันนี้พามาสำรวจ พามาดูเฉยๆค่ะ คลิปนี้กะว่าจะเลาะริมป่าค่ะเห็นไหม ทางซ้ายก็จะเป็นต้นไม้เล็ก ทางขวาเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ถัดขึ้นไปก็เป็นถนนรถวิ่งผ่าน รถจอดอยู่ตรงนั้น หมู่บ้านอยู่ตรงนู้นนะ ข้างหน้านู่นค่ะ หมู่บ้านนะ ช่วงนี้สวีเดนมืดเร็วนะคะ สักประมาณบ่ายสองอย่างตอนเนี้ย ประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ก็เริ่มมืดค่ะ ก็เลยเออมาเก็บอยู่ ใกล้ๆ มาสำรวจใกล้ๆหมู่บ้านเลย ท้ายหมู่บ้านเนาะ คอยดูว่ามันมีเห็ดอะไรบ้างนะวันนี้ เห็ดช่วงนี้ถ้ามีก็ไม่สวยแล้วนะ เพราะว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมา ค่อนข้างโชคโชนนะ อุณหภูมิติดศูนย์ติดลบ หิมะลง หิมะลงรู้สึกว่าจะหนาประมาณ สิบเซนถ้าจะได้นะ ความหนาของหิมะ ที่ลงมานะ คลิปนี้ก็เป็นการมาสำรวจป่าเห็ดหลังหิมะลงนะ ละลายเกือบหมดแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากหิมะลงเสร็จแล้วอุณหภูมิก็ เป็นบวกค่ะ เป็นบวกมาเรื่อยๆ จนหิมะมันละลาย จนหมดเกือบหมดนะ อันนี้ก็คือเห็ดดำค่ะ อันนี้คุณภาพก็ยังดีอยู่ค่ะ เพราะว่า อยู่ในป่าเนี่ย ในป่าที่มีต้นไม้มีต้นหญ้าปกคลุม เขาก็จะ ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่นะเห็ด แต่ถ้าเกิดในที่โล่งแจ้งเนี่ยเขาก็จะเสียหายเยอะค่ะ นะเห็ดดำก็ยังพอมีนะ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ ไหม ยังยังยังแน่นยังตึงอยู่ อยู่ในพงหญ้าบลูเบอรี่ อันนี้ก็ยังสวยอยู่ อืม ถอนมาก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวไปตัดขาที่บ้าน เอาไปผัดกินเล่นดีไหม เป็นการมาสำรวจป่าแล้วก็ได้เห็ดกลับไปกินเล่นค่ะ อันนี้ก็มีหลายดอกเลย นี่ ยังสดอยู่นะ เอากรรไกรกระถากขาตั้งกล้องมาด้วย แต่ก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วก็มืดเร็วค่ะ ก็ถอน ถอนเอาถอนเอาไปเลยดีกว่าเนาะ เร็วดีเพื่อความรวดเร็ว ดอกนี้ล่ะ อ๋อ ดอกนี้มันคือเห็ดน้ำค่ะ น้ำขาว อมน้ำมากเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะลองงัดมาดูข้างล่าง ดูซิว่าคุณภาพข้างล่างเป็นไง อันนี้ให้ดูเป็นกรณีศึกษานะคะ มันแก่แล้วค่ะ เห็นไหม แก่มากละ แล้วก็แถมมีรอยกินด้วยค่ะ หนอนเจาะพรุนเลย นี่ค่ะ อันนี้คือทักสวัม รุ่นนี้หนามขาวค่ะ นี่ เห็ดดำนี่ทำอะไรกินก็อร่อยค่ะ ใส่มาม่าต้ม ใส่แกง ใส่ผัด อร่อย อร่อยทุกเมนู เพราะว่าเห็ดรสชาติเขาดีค่ะ ส่วนตัวก็จะชอบเห็ดดำมากกว่าเห็ดเหลืองนะ ยังสวยอยู่ค่ะ เห็นไหม นี่ยังสวยยังสดอยู่ ในพงหญ้า ดอกใหญ่ด้วยนะ นี่ ตอนนี้ก็เริ่มเดินขึ้นเนินค่ะ นี่เห็นไหม ก็เดินตามทางเดินแล้วก็ เดี๋ยวเห็นตรงไหนน่าแวะก็จะแวะ มีหลายเส้นทางค่ะ อืมโอ้ย ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวท่วม เดี๋ยวท่วมรองเท้า อื้อหือลึกนะเนี่ย ลึกนะเนี่ยนี่ ครึ่งหนึ่งของบูทเลยแหละ อันนี้ล่ะ เอออันนี้สวยค่ะ อุ้ย ตรงนี้เต็มเลย เต็มเลย นี่ ใหญ่ เยอะสวย อืม สดด้วย ยังสดอยู่ สดนะเห็ดกลุ่มนี้ ใหญ่สวยสด อืม สดอะจังหวะดึง จังหวะจับเห็ดจะรู้เลยว่าเห็ดยังสดอยู่ มีความเด้งดึงยืดหยุ่น เลอะหน่อยนะ เลอะหน่อยค่ะ ถุงอันนี้ไม่น่าเอามาเลย กินเนื้อที่ในตะกร้าเปล่าๆนี่ ประมาณครึ่งตะกร้าค่ะ เจอแบบนี้สักกลุ่มสองกลุ่มก็จะดีนะ นี่เห็นไหม โคนเขาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ ประมาณครึ่งตะกร้า ได้มาประมาณครึ่งตะกร้า อันนี้ล่ะ อันนี้เห็ดขอน เจอเห็ดขอน เดี๋ยวดูก่อนว่าใช่แบบที่กินได้หรือเปล่า ใช่แบบที่เคยเก็บกินหรือเปล่า เออใช่ เห็ดขอนควันนะรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือใต้หมวกเนี่ย มันจะตกสีคล้ายๆสีควันบุหรี่ เก็บไปด้วยค่ะรุ่นนี้อร่อย รสชาติคล้ายๆเห็ดไทย นะ เริกสเลยควีบลิง ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ อร่อยค่ะรุ่นนี้ กินได้นะรุ่นนี้ แต่มือใหม่ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันมีตัวเหมือนหลายตัวค่ะ บางตัวก็มีพิษ ตะเวนหาแถวนี้ที่โล่งเนี่ย แป๊บนึง นี่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ถอนสนุก ถอนสนุกถอนขึ้นตะกร้า เดี๋ยวจะให้ดูถนน จะถึงถนนละ ออกแล้วค่ะ ออกแล้วก็กลับบ้านละ เดี๋ยวกลับไปทำเห็ดนะ ไปดูแลเห็ดที่เห็นในตะกร้านี้นะคะ ประมาณครึ่งตะกร้าค่ะ ก็ได้มื้อหนึ่งอยู่นะ ฟากนู้นก็มีนะ แต่ว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ บ่ายๆ ประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง บ่ายสาม เมื่อกี้ตอนเข้าอ่ะ บ่ายสองโมงครึ่ง ตอนนี้น่าจะบ่ายสามแล้วล่ะ น่าจะเดินได้ประมาณสามสิบชั่วโมง เอ้ย สามสิบนาทีเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Duktig Messi, du är duktig.